หล่อเสร็จมีการสมโภชท่านจุลนาคเถระได้อธิษฐานอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานห้าแห่ง คือระหว่างพระโขนงหนึ่งแห่ง พระอังสาทั้งสองสองแห่ง พระเมาลีหนึ่งแห่ง และพระนาภีหนึ่งแห่ง ท่านว่าอย่างนี้ การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้น มีปัจจัยสามอย่าง คือ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เกิดกลียุคในประเทศนั้น และด้วยความรัก ท่านพระอาจารย์เล่าต่อว่า ได้มีการอัญเชิญจากกรุงลังกาสู่นครศรีธรรมราชโดยทางเรือ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนานำโดยเถมเจ้าป่า คำว่าเถนเจ้าป่าหมายความว่า พระกรรมฐานที่ชอบออกปฏิบัติภาวนาอยู่ตามป่าเขา อยู่นครศรีธรรมราชก็ไม่ได้กำหนดว่านานเท่าไหร่ ต่อจากนั้นจึงได้อัญเชิญไปสู่นครวัดนครธมประเทศเขมร เพื่อเผยแผ่พระศาสนา